ตามหา คนใจซื่อ มือสะอาด ใครพบเห็นข้าราชการน้ำดี หรือประชาชนคนทั่วไป ผู้มีหัวใจแห่งความซื่อสัตย์ ไม่ทนต่อการโกง ไม่เพิกเฉยต่อการทุจริต ไม่ดูดายต่อความไม่ถูกต้อง เพื่อนำเสนอในรายการคนค้นคน ผ่านซีรีส์ชุดพิเศษ มือสะอาด พบเบาะแสส่งรายละเอียดได้ที่อีเมล คนค้นคน at tvburabha dot com และ Facebook คนค้นคน หมดเขตรับเบาะแสวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook คนค้นคน ได้รับการสนับสนุนจากเงินกองทุนปปช.